ค่ะร้านชื่ออะไรหนู สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวขนม เอาออกมาของขนมน่าฟินมาก
จากไหนคะคุณแม่ซื้อมาให้จากไหนคะ
ก็มี ร้านแม่อ๋อย
อืม
ส่งตรงมาจากราชบุรีเลยนะคะ
ใช
แต่ว่าเจเจไม่กังวลที่เจเจต้องไปเอาเองเลยเพราะว่าเจเจอยู่
่
พ่อเจเจอยู่ราชบุรี
ตัวนี้นะคะตัวนี้เขาเรียกฟรุตเค้กนะคะ1 โลแบบนี้350
ใช่ค่ะ
บาทเนาะ
แล้วก็นี่นะคะ
ค่ะ
อันนี้แกะเลยนะคะ
ชุดละ ชุดละ150เนาะเอ้ย180สิไม่ใช่150 180 บาท
อันนี้มีคาราเมล
ตัวนี้เป็นคาราเมล
อยู่นะ เอาออกมาเลยกินคนละอัน กินอันเดียวก็พอนะ
อืมใช่ เก็บได้ไหม
อ่ะฮะแกะก่อนนะคะ แกะออกอันนี้ของที่ใจให้แกะ
นี่เป็นคาราเมลหอมหอมคาราเมลแท้นะคะ
เอา แท้หรือไม่แท้ โอ้ยแล้วจะจิ้ม
จะเอาไปอบก่อนหรือจะกินแบบนี้เลยก็ได้ถ้าอบกรอบๆก็จะอร่อยเหมือนกันแต่ถ้าจะกินแบบนุ่มๆนิ่มๆก็กินได้แล้วแต่คนชอบเลย
เรามาจะเกาะ จะเอา มาจะกรอบๆเหรอ
แล้วแต่คนชอบหรอก กินแบบไหนก็ได้อ่ะตัวนี้เจะแววฟรุตเค้กดูหน้าน้องเขา สวยตะมุตะมิยิ้มหวานหน่อยค่ะน้องยิ้มด้วย
แล้วตัวนี้ดูสิมันไม่ติดดิฉัน
อืม ตัวนี้อร่อยมากแนะนำ recommend นี่น้องได้ยิ้มหน่อย อร่อยไหมลูก
ข้ามมาโรงเรียนไม่เข้าปังก็ถอย
จิ้มแบบนี้นะคะเวลาเราทานกัน จิ้มแบบนี้ จิ้มซอสคาราเมล อืม ชื่นใจ
ที่กำลังกินส้มอยู่ ไอ้ส้มอร่อยอ่ะ ส้มอะไร
ส้มอบแห้ง เมลาดีน
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้นะคะแต่มันเป็นรูปแบบนี้น่าจะเป็นกีวีหรือไม่ อะไร อันนี้คืออะไร
จุกจุกผลไม้อบแห้งผลไม้เมืองนอกอบแห้งนะคะ
อันนี้คืออะไร
อันนั้นลูกพลับค่ะแล้วก็มีทับทิคอต อันนี้ทับทิคอตแล้วก็มีลูกพลัม มีทองด้วยนะ นี่ลูกเกดมีทองด้วยนี่ ฟรุตเค้กตะมุตะมิ
ฮะ ทอง
ทับทิคอต
เฮ้ยกินทองไม่ได้
กินได้
ทองกินได้เหรออันนี้ทองของกินเหรอ
ทอง สำหรับอาหารกินได้
กินไม่ได้ เจ๊
อันนี้
เอาไม่ได้กัด
ต้มเนาะ
เอามาหนูชอบกินส้ม
ต้มอัลมอนด์นี่คือฟรุตเค้กมาก ผลไม้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวเนื้อขนมกัน
เอาเชอรี่มาให้หนู หนูอยากให้เชอรี่ เอาสิเดี๋ยว แกะ
ระวังไว้นะ
เจวี โอ้
อร่อยหวานฉ่ำนี่ค่ะ เห็นไหมคะเนื้อข้างในมันจุกๆเลย
กินด้วยสิ
คุ้มกับราคา350 บาทมากๆ
มากินด้วยนะ ไม่กินดีกว่า ไม่กินคนทุกอย่างเลย
บ๊ายบาย